แล้วเขามีร้านนั่งดื่มเหมือนตลาดรถไฟไหม
มียืนดื่มก็ได้
ไม่
หรือจะโค้งโค้งดื่มก็ได้
แล้ว โอ๊ย
เราตีลังกาดื่มได้
ได้
งั้นเราไปที่ร้านดื่มเลย
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
อ่ะ
เธออยากแหละคืนนี้
เออก็ลองกินดู
น้องเมย์กินได้ยัง
แม่เดี๋ยวเมื่อกี้เรียกว่าน้องเมย์
ของทอดของอย่างลูก
น้องเมย์
แล้วเนี่ย
อีโลอีโลอีโล
งามๆหน่อยลูกมาสองแบบ
สองสามไป Oh my god
มาเดี๋ยวนะ
ไม่ยังมีคนที่งามกว่า
เดี๋ยว
จริงเหรอใคร
ไหนไหน
ใครแต่งตัวเป็นอะไรธีมอะไรนัดกันก่อนฉันเป็นแบบสาววินเทจ
ติม
ฉันก็เป็นวินเทจ
ฉันเป็นไอ้อ่ำรับบทคนขับรถ
คนขับรถเหรอ
ไอ้อ่ำออกรถ
อ่ะโอเค เข้าธีมถือว่าแต่งเนียนสุดนะ
ได้ อันนี้เปิดหรือยัง
ฮะ
อันนี้เปิดแล้วเหรอ
ยัง
มาถึงที่นี่เหรอ เปิดนานแล้ว
เอออ๋อเปิดนานแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงเราเปิดคลิปหรือยัง
เฮ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ เฮ้ย
มันเปิดกันง่ายๆอย่างนี้เลยวะ อ่ะโอเค
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ Jodd Fairs นะคะคือ
ทำไมต้อง Jodd Fairs
ก็เราไปนั่งกินหลายร้านแล้วไปนั่งกินหลายที่รู้สึกว่าครั้งนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศแบบมาเดินซื้อแบบกรุบกรุบกริบกริบแล้วเอา
อ๋อ
เป็น feel
มานั่ง
เ
แบบซื้อ
กิน
พราะว่าที่นี่เขามีแบบเรื่องของการกิน
กิน
ใช
แล้วก็เรื่องของการช็อ่ป
ถูกต้อง
แก
แต่ชื่อมันคุ้นๆเหมือนม่อนจอด
มันจอด
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง
อ่ะ
เล่าเลยได้ไหมล่ะ
ไม่เล่าไม่เล่าตอนนี้
ไปนอด
ไม่เอาเรื่องอะไร
<laughs> เล่าหน่อยสู
เล่าหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
เล่าหน่อย
ไม่คือที่นี่อาหารเยอะมากเพราะว่า Jodd Fairs เนี่ยเป็นแหล่งรวม
ทำไมอ่ะเออ
street food ทั่วฟ้าเมืองไทย
จริงหรือเปล่า
ว้าว
อ๋อ
ใครบอกมา
อุ้ยเดี๋ยวนะ
อ่านสคริปต์เมื่อกี้
โอเค
คล้ายๆตลาดนัดรถไฟปะ
อ่ะถูกหลายคนอาจจะคุ้นตลาดนัดรถไฟแล้วเขาก็
เพราะ ว่าเห็นบรรยากาศก็คือเหมือนตลาดนัดรถไฟเลย
พ่อค้าแม่ค้ามาจากที่นั่นหมดเลย
จริงปะเนี่ย
แล้วเขามีร้านนั่งดื่มเหมือนตลาดรถไฟไหม
มียืนดื่มก็ได้
ไม่
หรือจะโค้งโค้งดื่มก็ได้
แล้ว โอ๊ย
เราตีลังกาดื่มได้
ได้
งั้นเราไปที่ร้านดื่มเลย
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
อ่ะ
เธออยากแหละคืนนี้
อ่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันค่ะ มาเร็ว
เอ้ยเดี๋ยว ยังไม่ได้บอกเลยว่าม่อนจอร์จคืออะไรเมื่อกี้พูดถึงมา
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แล้วทำไม
ตลอดเลยเว้ย
คือนอกจากอาหารเขาจะมีเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆ
อืม
น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะโอเคไหวไหม
อุ๊ย อุ๊ยก็เหมาะกับอีโลนะอีโลชอบใส่เสื้อแขนกุด
โชว์กล้ามไงเอางี้ไหม
ไม่
เดี๋ยวเราเดินหาของกินก่อน
อะไร ได้แต่กำมะหยี่สีม่วงเนี่ยมันสวยจริง
เนาะ
ซื้อให้นางเถอะฉันว่านางพูด3
อ่ะอันนี้น่ารัก
รอบแล้ว
ตัวนี้เหรอ
กำมะหยี่สีม่วงกำมะหยี่สีม่วงสวยสวย
เอ๊ะแล้วก็เป็นหมีน้อยไงไอ้อย่างเนี้ย
ก็เขาเป็นเต้าหมียังงุ่ยอ่ะเราไปดูว่าโซนกินเป็นยังไงบ้างไปดูกันค่ะ
ไป อ่ะ อันนี้ฉันจะซื้อให้แฟนฉัน แฟนฉันชอบใส่แบบ
โอ้
ไม่ไหนบอกว่าจะ
นี้
move over
จะมูไปจะมูไป
จะ take over จะอะไร
เอ๊จะมูไปร้านอาหาร
ฉันก็ต้องดูแลแฟนฉันก่อนปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออ
ซึ่งแฟนเธอคือใคร
นี่ถือกล้องอยู่นี่
อ๋อ
ไม่แล้วเหมาะกับยายโบนะเอาดีๆเหมาะ
ธุรกิจครอบครัวเหรอ
เอาไหมเอาตัวนี้ไหม
กับยายโบนะ
ถ้าซื้อให้คืนนี้คือไม่มีกิจกรรมแล้วนะ
สีสวย โอ้ยแต่ละ
แปลกอ่ะเล่าหรืออวดแค่นั้นแหละ
เอานี้หรือเอานี้
เท่านั้น
เอาไม่เอา
เอานี้ เอานี้
君の虜になってしまえばきっと。
เอ้ย
ฉันไม่ชอบฉันไม่เล่นฉันไม่ส่ง
อ่ะเริ่มแล้วนะ
อุ้ยเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็น
งานของกิน
เนยกรอบอินดี้จ้า
เนยกรอบอินดี้นะคะ อันนี้น่ากินมาก
อุ้ย
เป็นชิ้นแบบนี้
ของเยอะมากเหมือนตลาดนัดรถไฟสมัยก่อนที่เราคุ้นเคยอันนี้เขาก็มารวมมาแล้ว
ใช่ ที่เนี่ยจะ 300กว่าร้าน
ใช่
แสดงว่า
ค้า
นี่จะบอกว่าร้านดังที่สำคัญอีกร้านหนึ่งก็คือนี่เลยค่ะ
อะไรคะ
เล้งแซบ
เมื่อก่อนกันเธอต้องไปต่อคิวกิน
ต้องไปต่อคิวกินเล้งแซบ
มันแซ่บแล้วก็อันนี้มันใหญ่
มันแซบ ใช่แล้วกระดูกต่างๆนี่คือโอ้โหนึกว่าเจดีย์อันชเวดา
ต้ม
ฉันไม่กล้ากินแล้วนะ
โห
เธอมันยิ่งใหญ่ไงฉันหมายถึงว่ามันยิ่งใหญ่มากอุ้ย
อ๋อ
อุ๊ย
มีน้ำมีพุดดิ้ง
พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนอัน
เอาไหมเอาไหม
เออ
นี้น่ากินมาก
เอาไหมล่ะ
สามถ้วยร้อยนะสามถ้วยร้อย
เธอผลไม้ลอยแก้วมีสละไหมคะ ว้า
มี
ย
เฮ้ยเอาไปกินอะไรอ่ะ
เอาสละเอาไหม
คิดทำไมอ่ะคิดทำไม
กินทำไมก่อนกินทำไม
มันหากิน
อ๋
อ๋อ
ยาก
อ
หา
<laughs>
เอาหนึ่งค่ะ
กีวีอันนี้สตรอเบอรี่อันนี้บวยปะฮะลำไยโอ้ยฉันเอาลำไย
ลำไย ไม่ใช่เขาด่าเธอลำไย
<laughs>
ถามอยู่นั่นแหละเอาสักที
คุณพี่พูดตรงๆได้เลยค่ะว่ารำคาญ
ฉันโดนทำร้าย
เขาของหนูเอาเป็นสละเพราะหนูเป็นคนชอบเสียสละโหอันนี้ปะคะ
ฉันโดนทำร้ายอันนี้ค่ะ โห
โอเค
เออ ทำไมถึงเป็นย่างนัว
ทำไมเป็นย่างนัวคะ
คะ อ๋อ
อ๋อชื่อร้านเก่าเป็นย่างนัวอันนี้
อ๋อแต่ก่อนคือย่างนัวแต่ตอนเนี้ย
เป็นของหวานแล้ว
เออฮะ
เขาบอกว่าแต่ผมก็นัว
เฮ้ยไม่
เฮ้ย
อ๋อ
เชื่อ
อ๋อเป็นโคโค่นัวได้ยินว่าแต่ผมก็นัวจะขอชิมซะหน่อยอ๋อ
อ๋อ
เท่าไหร่คะคุณพี่ 100 บาทนะขอบคุณนะ
100 บาท
โลเคิลนี่มันชอบแอลผู้ชายจริงๆเนาะ
คะ คนนี้ชื่อโลคนนะคะชอบพี่
เอ้ยน่ากลัวจริงๆเลยเว้ย
ไม่ได้หรอกที่จริงคนอยู่ที่นี่แล้วนะคะ
ที่นี่ไงที่เขาต่อแถวกันเยอะๆเลยอันนี้ร้านดังมากเพราะเคยไปกินหมูใหญ่มากโครงใหญ่มาก
เนี่ยต่อคิวเยอะมาก อุ้ยทำไมร้านนี้คนต่อคิวเยอะมากเลยอ่ะ
ร้านอะไรอ่ะ
อันนี้แคมป์คาเฟ่เป็นแบบโอ้ยขนมเปี๊ยะลาวา
อ่า
แต่มันคือหนึ่งถึงการตลาดได้นะถ้าคนมายืนเยอะๆเราก็อยากดูอ่ะทำไมมันดีหมดเลยโซนเนี้ย
เป็นแบบ อันนี้ปีธิดาปลาน้อยนะคะเป็นแซลมอนสด
ดี อุ้ยน่ารักอ่ะชื่องามมาก
อู้
คุณ
แม่
อะไรอ่ะ
น่าจะเป็นอาหารเกาหลีนะคะ
หรอเกาหลีแล้วหรอ
งั้นรอบนี้เราเดินดูกันก่อนไหมชอบตรงไหนเราค่อยแบบ
ได
มาซื้อ้แยกซื้ออะไรอย่างเงี้ย
นะ
ค่อยๆเดินเพราะร้านค้าเขาเยอะมากจริงๆ
อุ้ย ฉันว่า น่ากินมากแบบโซนเนี้ยน่ากินมากบอกเลย
ตำป่าก็คือที่สุด
ที่สุดนะแม่
ตรงนี้คือเหมือนสวรรค์เลยเห็นส้มตำแล้ว
ตาตื่น
เย็นอุ๊ย
ฮะ
มะม่วงเบาเธอรู้จักไหม
ฉันรู้จักแล้วฉันรู้จักแล้ว
อ่ะเดี๋ยวจะพาคำถามไปเจอกับมะม่วงเบาแบบที่ยังไม่ปอก
เจอแล้ว
นางจะได้รู้ว่ามะม่วงเบาคืออะไร
แต่เพื่อนเพื่อนดิฉันนะคะมะม่วงเบา
เออ
นางนึกว่าเป็นมะปรางดิบ
อ๋อ
ง่าว
เดี๋ยวเราสั่งเป็นตำป่าแล้วก็ตำมะม่วงนะคะ
ค่ะ
ไปเอามะม่วงเบาก่อนเลย
อ่ะไปหน่อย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  นี่ไง
โอ้ my god
ตำนานมะม่วงเบาอ่ะอ๋อไม่
อันนี้คือมะม่วงเบาเนาะงั้นเอามะม่วงเบาหนึ่งน้ำดอกไม้เปรี้ยวสุดอันนี้น้ำดอกไม้อันนี้แรดแก้วขมิ้นแล้วอันนี้ อุ้ยเขียวสามรส
อันไหนแรดนะแม่
นี่
อันนี้
เอ้ยอะไรอ่ะ
อีแก่
เฮ้ยอะไรอ่ะแต่ฉันประทับใจของกะปิค่ะคุณ
อีแก่แรดสุด คุณ
กะปิ
ดูสิ
ฉันประทับใจนี้
อุ้ย
กะปิโห
โว
ฮะ
มีกะปิแห้งกะปิสดกะปิโหวปลาร้าหอมคำถามเหม็น
ฮะ
กะปิหวานน้ำปลาหวาน
เนี่ยแล้วคนเขาจะเข้าใจผิดว่ากูเหม็นในอีดอก
พริกเกลือกุ้ง เธอไม่ได้เหม็นทุกส่วนเธอเหม็นแค่ปากแค่ปาก
เนี่ยแล้วกูต้องมาแก้ข่าวอีกแล้วเนี่ยว่ากูไม่เหม็นอะไรเลย
พี่คำถาม
เออนี่อุ้ยน้ำลายไหลเลยอ่ะ
อ่ะน้ำจิ้มแอะ
น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวาน
งั้นฉันขอเอาปลาร้าหอม
กับกะปิไหม
อุ้ยผิวขาวอะไรขนาดเนี้ย
ลองทำมืออย่างนี้ให้ดูหน่อย
ทำไมอ่ะ
เหมือนหมูคากิเหมือนหมูคากิ
แงโดนไหวมาโอ้
น้องเมย์นี่คือนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
ย
Work from Heart นะคะ
ทำไมอ่ะ Love From Heart นี่คือซีรีส์ที่กำลังจะเปิดตัวใหม่เหรอ
บอกเลยว่าเป็นซีรีส์แห่งปี
แต่เห็นเขาว่าบวงสรวงแล้วนะแล้วเริ่มถ่ายทำหรือยัง
เพิ่งบวงสรวงไปล่าสุดกำลังเริ่มถ่ายทำแล้ว
นี่คือโชว์หน้างามๆหน่อยลูกมาสอง
สองสามไป
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
Oh my god
มาเดี๋ยวนะ
ไม่ยังมีคนที่งามกว่า
เดี๋ยว
จริงเหรอใคร
ไหนไหน
เฮ้ย
ตัดได้ตัดนะอันนี้ออกเลยได้เลย ไม่ชอบ
เฮ้ยเขาผิดเพลงเลยเหรออ่ะงั้นตอนเนี้ยได้ตำได้มะม่วงแล้วก็ได้ปลาหมึกละ
ใช่เดี๋ยวเราอ่ะจะไปหาที่นั่งแล้วก็ไปแยกย้ายกันซื้อน้ำแล้วก็มาช่วยกัน
ใช่ ไป อ่ะเริ่มเลยแม่ไม่รอแล้วนะ
ไข่ปลาหมึกที่แบบตุ้มตามโดนการผ่ามาแล้วก็คือมีความปังเวอร์ไม่น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเปิ้ลฮื้ออย่างอี้เลยกะ
เอาเลย ใช่
เอา
ฮือประบอดบอกฮือมันจะเอาไปคืนอยู่
ไปเล่นที่บ้านสุโขทัยไป
ขอไปได้สับปะตองได้ก็
ได้กะบักกินจิ้มน้ำเนอะจิ้มน้ำบ่ได้
โอเค
แม่เร็วๆไปเลย
คนละดอกสองดอก
อย่าพูดมาก
ฮะ
เร็วๆจะกินก็กิน
เฮ้ย
เร็วๆอ๋อผิดนะโทษ
แทงเลยเหรอ
ขอบคุณครับโทษ
เฮ้ยแทงเลย
ค่ะ
นะครับผม
หรือเว้ย
อ่ะเร็วๆเอาเร็ว
ก็ลองกินดู
น้องเมย์กินได้ยัง
แม่เดี๋ยวเมื่อกี้เรียกว่าน้องเมย์
ของทอดของอย่างลูก
น้องเมย์
แล้วเนี่ย
อีโลอีโลอีโล
กูกลับบ้านละ
แซวเล่น
แต่เลย
ลูก local อีโลเธอไข่ปลาหมึกคือที่สุด
ที่สุดของอะไร
ที่สุดของแก
ทำไมต้องมีคำอะไรอย่างเงี้ยกับความแบบว่าเวลารีวิวอะไรอย่างเงี้ย
เผ็ดหมดเลยนะหนูกินได้ไหมเยเมน
แต่ได้อยู่
หนูกินเผ็ดน้อยไม่ให้หรออีโลมึงกินอันไหนได้ก็
โอ๊ย
แดกๆไปอย่าวุ่นวายมึงอ่ะ
เนี่ยทักฉันเนี่ย
อืม อันนี้ตำมะม่วงนะคะ
อร่อยมาก
เอาดีๆ จอร์จแฟร์ก็เป็นเหมือนจุดนัดพบอยู่นะ
อร่อยมาก
ใช่
feel แบบว่ามาเจอกันอย่างน้องเมย์อย่างเงี้ยไม่เคยเจอกันนานมากก็มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นศูนย์รวมที่แบบ
อืม
คนแบบว่าต่างจังหวัดเชียงใหม่อะไรมาอยู่กรุงเทพเนี้ยเวลาคนที่อยู่กรุงเทพเหมือนกันไม่ค่อยจะได้เจอกันเนาะ
มาเจอกัน ใช
อย่างพวกเธออ่ย่างเงี้ยเอาจริงวันทำงานก็ไม่ค่อยเจอกัน
อย่างน้องเมย์อย่างเงี้ยเจอทุกครั้งน้องจะสวยขึ้นทุกครั้งทุกครั้งที่เจอเลย
ไม่ได้เจอ แล้วเจอใครสวยลงสวยลงสวยลงเจอใครไม่ได้พูดละกันใครจะไปพูดล่ะ
ไม่มี
ขอโทษนะนี่ไม่สวยอยู่แล้วเพราะนี่ติดหล่อ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ก็ไม่รู้กันเนาะ
กูคิดจ้าตกเกาเยอะกูคิดจ้าตกเกามาชอบสมาเตอร์ตัดออกเลยกอ
น่าเกลียดอ่ะ
อ่ะ สมมติเจ้าพี่เป็นคนขี้กั้ง
เธออันนี้ห่อหมกกุ้งปูปลานะรวมในนี้หมดเลย
จริงเหรออันนี้คือตัวย่อใช่ไหมความจริงคือ่ปูปลาร้า
ไม่ใช ไม่ใช่ มีห่อหมกกุ้งห่อหมกปลาแล้วก็ห่อหมกอะไรวะเอียนนึงอะไม่ใช่ฉันไม่ได้เอาไข่แมงดามา
อืม ไข่แมงดาปลาหมึก ปลาหมึกเหรอ
กุ้งปูปลา
กุ้งปูปลาไง
เฮ้ย ไฮโลเหรอ
ถ้าเปรียบตลาด Jodd Fairs เป็นผู้ชายหนึ่งคนที่เป็นดารามึงจะเปรียบใคร
ดาราศิลปินด้วยก็ได้นักร้อง
ศิลปินก็ได้เพราะอะไรด้วย
ฉันก็เปรียบเป็นหยาดพิรุณปุรุณ
เพราะอะไร
ดาราชาย
ดาราชาย
อ๋อถูกแล้ว ดาราชายอ่ะเป็นชายนะ
แปลกๆเอาเหมือนหยาดพิรุณยังไงอะ
แปลกๆนะลองคิดดู
เพราะว่า แค่นี้ ไม่คือฉันอ่ะฉันจะคิดไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่น่าถามคำถามเลยอ่ะ
ไม่ได้
ลองให้หยาดพิรุณตอบสิอ่ะ
ไม่ตอบ
เปรียบ เฮ้ยอะไรอ่ะตอบเฮ้ยเพื่อนเล่นไม่เล่นขี้ดิวะเพื่อนเล่นไม่เล่นขี้เลยดิ
ไม่เล่น ไม่เอาอ่ะ
ไม่ชอบอ่ะ
เว้ย เฮ้ยเพื่อนเล่นไม่เล่นขี้เลยดิวะ
อ่ะยายเมย์
เปรียบเหมือนไบร์ทวชิรวิชญ์
ว้
เฮ้ย
เพราะว่า
าย
ทำไม
สถานที่นี้คนต้องรู้จักแล้วก็ต้องมา ก็เปรียบเสมือนไบร์ทวินแฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศ ทุกคนมากหน้าหลายตาก็ต้องรู้จัก
มอง ให้น้องเร็ว
ย่อลูกย่อ
มองลงติดกิ๊บ
เดี๋ยว
แม
ไหว่
มงลงเนี่ยมึงไม่เคย
มองลง โอ้ยอีโลส่งอะไรไปคำถามส่งมงมึงก็ไม่ตอบแล้วมางอแงว่าตัวเองไม่สวยเนี่ยมันก็ดังภาพ
ตอบอะไรได้เลย
เฮ้ยกดอะไรอ่ะ
กินหน่อยเร็ว
อ่ะรีวิวอาหารหน่อยยังไม่รีวิวอาหารกันเลยเป็นยังไงบ้าง
กินแล้ว
อร่อย
ได้เลยหลากหลาย
ใช่ อร่อยมากจริงๆ
ไปทีละ
ไม่จะบอกว่า Jodd Fairs เขาคือศูนย์รวมของ street food จากทั่วฟ้าเมืองไทยอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ฉะนั้นแต่ละร้านที่คัดมาคือคัดมาแล้วด้วยเขาจะมีเกณฑ์ในการคัดเอาร้านมาตั้งตรงนี้ด้วย
ใช่
หนึ่งต้องอร่อยมีกิมมิคโอ้โหเนาะคัดมาอย่างดี
แล้วเมื่อกี้ที่ยังติดไว้ว่าทำไมถึงต้อง Jodd Fairs
อ่ะเจ้าของเนี่ย
อืม
คือทีมเดียวกับม่อนจอร์ดที่เชียงใหม่
อันนี้เอาดีๆ
ที่เราเคยไปเที่ยวใช่ไหมม่อนจอร์ดสวยๆ
อ๋อเหรอ
แล้วก็เซ็ตพ่อค้าแม่ค้าต่างๆเนี่ยก็มาจากเซ็ตตลาดรถไฟ Jodd Fairs เนี่ยอาหารการกินเครื่องดื่มคือแน่นแล้วมีเสื้อผ้ามีแบบโซนอีเวนต์เมื่อกี้พี่สิงโตร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะและที่สำคัญคือถ้าไม่มีอะไรคือสามารถมาซื้อได้อย่างเมื่อกี้คุณอยากพี่รุนก็คือไม่มีที่พกผมนะจ๊ะ
อ่ะ ก็ซื้อนี่
มักแล้วก็ match เข้ากับชุดได้เลยจบ
น่ารักน่ารักอ่ะไม่มีหมวกซื้อ
ก็คือมี accessory หมวกไม่ซื้อเตรียมมาเองค่ะ
อ่ะไม่มีกำไลซื้อ
ซื้อ
แล้วถ้าไม่มีแฟนนะแม่
ไม่มีแฟน
เอ๊ะมือไม่น่าจะถ่ายมาทางนี้นะ
อ่ะไม่มีแฟนทำไง
โอเค
เฮ้ย
อ๋อเขาใส่ซื้ออยู่แล้ว
เนี่ยแหละ อ่ะเดี๋ยวมีคนบอกว่าหนูก็ไม่มีแฟนเหมือนกันแม่
ฮะ ฮะ
หา
อ่ะกูเตรียมบทชีเลยค่ะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
เรื่องนี้แปลก
น้องอาจจะแบบเลือกเยอะใช่ไหมเราสวย
สเปคสูงหรือเปล่า
อันนี้ไม่เลือก
เฮ้ย
กูอยากตีมึงเหรอมึง เอาอีนี่
จะบอกว่าที่เราเอามานี่คือส่วนหนึ่งคือประมาณ 1% ของอุ้ย
โอ้ยอย่างแน่
จับเบาๆน้ำพริกลุก
โอ้ยปลาหมึกไข่คือเบอร์นี้ใหญ่อย่างนี้ตุ้มอย่างนี้แล้วก็มีหลากหลายหอยก็ใหญ่อย่างนี้หีก็ใหญ่อย่างนั้น
ฮะพูดได้เลยเหรอ
คำขวนผลไม้รากไม้ของเปรี้ยวของต่างๆมีหมด ส้มตอกส้มตำยำแซ่บนัวห่อหมกอาหารคือไทยจีนฝรั่งมีหมดรสเนี่ยเพิ่งเคยมาเดินครั้งแรก
ประทับใจไหมล่ะ
ประทับใจมากเพราะอาหารเยอะ Jodd Fairs เปิดทุกวัน 11 โมงถึงเที่ยงคืนมาเลยมาลองเดินแล้วจะรู้ว่ามันแบบจุกรูฮารุฮาราขนาดไหน Jodd Fairs อยู่หลังเซ็นทรัลพลาซ่าพระราม 9นี่
ก็มาม่วนการเพราะว่าเราอะเกิดมาจากสายแฟร์อยู่แล้วแต่ก่อนแล้วที่ขายของอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็จะชอบจัดงานอีเวนต์นี่ก็ชอบแบบไปขายของตามงานแฟร์ก็จะมีความแบบว่า
มันก็จะมี
ชื่นชอบกลิ่นอาย
เสน่ห์ของแต่ละแฟร์ที่มันเกิดขึ้นแต่อันเนี้ย Jodd Fairs ก็คือเขาได้มาจำลองมาจากถ้าสมมติเอาดีๆนะเหมือนอยู่เชียงใหม่นะเอาดีๆ
อ่ะใช่มันก็จะมีกลิ่นอายความเป็นเชียงใหม่นิดๆอะไรอย่าง
จริง
มันมีตุงเหรอ
มันมีตุงค่ะตุงสามหางเอาไว้ลากหน้าก่อนที่มึงจะไปเข้าเมนค่ะอีดอกนี่ฮะเป็นยังไงมันจะอะไรฮะ
ก็ถามน้องมันแค่อยากรู้ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไม่ค่อยได้พูดไงมันไกลก็เลยอยากมีส่วน
ไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูว่า EP หน้าเราจะพาไปตะลุยกินที่ไหนที่มันอร่อยแต่บอกเลยว่าทุกที่ที่เราพาไปกินคืออร่อยเด็ดแซ่บนัวยั่ว
แล้วก็มีความสนุกมาพร้อมเสิร์ฟแน่นอน
เฮ้ยพร้อมเสิร์ฟเลยเหรอ
พร้อมเสิร์ฟสิ
ขอดูท่าเสิร์ฟหน่อย ลองดู
ไม่ได้จมหมะ
ลอง
ไม่ได้จมหมะไหน
เสิร์ฟดูไปเฮ้ย
พร้อมเสิร์ฟเลยครับ
หนึ่งวิวไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เลยเหรอบ๊ายบายก็บ๊ายบายเลยเหรออ๋อเอาฝากแล้วไงอีฝุ่นมึงนี่นะไม่เตือน
ฝากหน่อยเร็วฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง subscribe กิ้งให้ช่องพี่หยาดด้วยนะ
ปากเป็นอะไรอ่ะ
ที่สุด
เมย์พูดไม่ค่อยครบเอามึงพูดใหม่ให้หน่อยรอบนึง
ยังไงล่ะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งช่องพี่หยาดให้ด้วยนะคะ
ไม่กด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 
เป็นไรอ่ะ
ไม่กด
เป็นไรอ่ะที่ทำอะไรให้อ่ะ
กดเหมือนกันกด
กดทุกคนรวมหัวมาก
เอากล้องมานี่เอากล้องมานี่จบ
ไม่แล้วที่ร้องคือสิงโตจริงๆนะ
เอาดีๆ
จริงๆ
สิงโตไม่ได้ร้องอย่างนั้นค่ะ
แล้วร้องยังไง
มึงอย่าให้เล่นอย่างนี้
ลอง
มันตลก
ลอง
สิงโตร้องยังไงไม่รู้ตุ๊กแกร้องยังไง
ตุ๊กแกอีกแล้วอีดอก
ลองดู
เล่นตลอดลอย
เมย์ไหนลองทำตุ๊กแกสิเมย์ลองดู
น่ารักน่ารักเลย
น่ารักเลย
มันเหมือนได้กับพูดมาแล้วเพิ่งตด
อ่ะลองขึ้นทำตุ๊กแกหน่อย
แล้วทำไมต้องให้ฉัน
โอ้ยหมดเลยเลยไม่ต้องทำหมดเลย
แปลก